assalamualaikum ถ้าคุณกำลังฟังคลิปนี้อยู่ ผมอยากให้คุณฟังก่อนนอน หรือฟังในช่วงเวลาที่คุณไม่ต้องรีบไปไหน ไม่ต้องตั้งใจฟังทุกคำ ไม่ต้องพยายามเข้าใจทุกประโยค แค่ปล่อยให้เสียงนี้ค่อยๆเดินไปพร้อมกับความคิดของคุณ มีบางวันที่เราตื่นขึ้นมาแล้วไม่รู้สึกอยากคุยกับใคร ไม่อยากเปิดโทรศัพท์ ไม่อยากอธิบายความรู้สึกของตัวเอง แม้แต่กับคนที่ใกล้ที่สุด และในบางวันความรู้สึกนั้นก็เดินมาถึงศาสนา เราละหมาดแต่ใจไม่อยู่ เราขอดุอา แต่คำพูดเหมือนลอยหายไปในอากาศ เราเปิดอัลกุรอาน แต่หัวใจกลับเงียบ หลายคนไม่กล้าพูดเรื่องนี้ เพราะกลัวว่ามันจะฟังดูไม่ศรัทธา กลัวว่าจะถูกมองว่าอ่อนแอ หรือแย่กว่านั้น กลัวว่าตัวเองจะเป็นมุสลิมที่ไม่ดีพอ แต่ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนั้น ผมอยากบอกคุณอย่างหนึ่ง คุณไม่ได้แปลก และคุณไม่ได้อยู่คนเดียวในประวัติศาสตร์อิสลาม แม้แต่คนที่ใกล้อัลลอฮ์ที่สุด ก็เคยมีวันที่หัวใจอ่อนแรง มีวันที่ไม่เข้าใจคำตอบ มีวันที่ร้องไห้ มีวันที่ถามว่าเมื่อไหร่ความช่วยเหลือจะมา อัลลอฮ์ไม่เคยปิดบังเรื่องนี้ในอัลกุรอาน เราไม่ได้เห็นแค่ชัยชนะ แต่เห็นน้ำตา เห็นความลังเล เห็นความกลัว เพราะอิสลามไม่ใช่ศาสนาที่เล่าแต่ตอนที่คนเข้มแข็ง แต่เป็นศาสนาที่เข้าใจมนุษย์ในวันที่เขาไม่ไหว มีโองการหนึ่งที่ผมอยากให้คุณฟังช้าๆ และเราใกล้ชิดเขายิ่งกว่าหลอดเลือดดำที่คอของเขา ลองคิดดูดีๆ อัลลอฮ์ไม่ได้บอกว่าเราจะมาเมื่อคุณดีพอ แต่บอกว่าพระองค์ใกล้ตลอดเวลา แม้ในวันที่คุณไม่รู้สึกอะไรเลย แม้ในวันที่คุณไม่อยากยกมือดูอา แม้ในวันที่คุณสงสัยทุกอย่าง ความรู้สึกไกลไม่ได้แปลว่าพระองค์ถอยห่าง แต่มันคือสัญญาณว่าหัวใจคุณกำลังเหนื่อย และหัวใจที่เหนื่อยไม่ต้องการคำสั่ง แต่ต้องการความเข้าใจ บางคนพยายามฝืน ฝืนให้ตัวเองรู้สึกศรัทธา ฝืนให้ตัวเองเข้มแข็ง ฝืนจนลืมไปว่าตัวเองก็เป็นมนุษย์ แต่ในอิสลามการฝืนไม่ใช่เป้าหมาย ความจริงใจต่างหากที่สำคัญ บางทีการนั่งเงียบๆแล้วบอกว่า อัลลอฮ์ผมไม่ไหวจริงๆ อาจมีความหมายมากกว่าดุอาที่ยาวแต่ไม่มีหัวใจ มีคนเคยถามผมว่า ถ้าเราละหมาดแต่ไม่ได้รู้สึกอะไรเลย มันยังมีค่าไหม คำถามนี้สะท้อนความจริงใจอย่างมาก เพราะคนที่ไม่แคร์จะไม่ถามคำถามนี้ ในอิสลาม อัลเลาะห์ไม่ได้วัดคุณค่าแค่ที่ความรู้สึก แต่ดูที่การไม่ยอมเดินหนี การลุกขึ้นละหมาดทั้งที่ใจหนัก ทั้งที่ไม่อยาก ทั้งที่รู้สึกว่างเปล่า นั่นไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือความกล้าหาญ บางทีเราถูกสอนให้เชื่อว่าศรัทธาที่ดีต้องรู้สึกดีเสมอ ต้องสงบ ต้องมั่นคง ต้องไม่สั่น แต่ความจริงคือศรัทธาที่มีชีวิตต้องเคยสั่น เหมือนหัวใจที่เต้นก็ต้องมีจังหวะขึ้นและลง ถ้ามันนิ่งตลอด นั่นต่างหากที่น่ากลัว ในชีวิตเราไม่ได้สูญเสียศรัทธาเพราะตั้งคำถาม แต่เราสูญเสียมันเพราะเก็บคำถามไว้คนเดียว แล้วโทษตัวเอง อัลลอฮ์ไม่กลัวคำถามของคุณ พระองค์สร้างหัวใจคุณมาพร้อมความสงสัย พร้อมความลังเล พร้อมความอ่อนแอ เพราะพระองค์รู้ว่ามนุษย์จะกลับมาหาพระองค์ไม่ใช่ด้วยความสมบูรณ์ แต่ด้วยความถ่อมตัว ถ้าวันนี้คุณยังละหมาดได้แค่สั้นๆ ก็พอแล้ว ถ้าคุณยังทำได้แค่พูดคำว่าอัลลอฮ์ในใจ ก็พอแล้ว ถ้าคุณยังทำได้แค่นั่งเงียบๆ โดยไม่หนี ก็พอแล้ว อิสลามไม่ได้ขอทุกอย่างจากคุณในวันเดียว แต่ขอแค่อย่าปิดประตู มีบางวันที่ศรัทธาไม่ใช่แสงสว่าง แต่เป็นเชือกเส้นบางๆ และการไม่ปล่อยเชือกนั้น แม้จะจับมันด้วยมือที่สั่น ก็ยังดีกว่าการเดินจากไป ถ้าคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากให้คุณหยุดหายใจลึกๆ หนึ่งครั้ง แล้วบอกตัวเองว่า ฉันยังอยู่นี่ นั่นแหละ คือศรัทธาในรูปแบบที่ซื่อสัตย์ที่สุด assalamualaikum ขอความสงบจงมีแด่หัวใจของคุณ ไม่ว่ามันจะอยู่ในสภาพไหนก็ตาม